ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปูเลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชื่อบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สืบสายเลือดไทย
สืบสายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปูเลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเห อคณา จะขอเชื่อบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สายเลือดไทย
สายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
อ้าวดาวเรือง มายังไงกันเนี่ย มีอะไรนางเยือน
ไม่มีอะไรหรอกเจ้าค่ะ ก็ดาวเรืองอ่ะชวนพี่เยือนมาดูทัพที่ยกไปปราบพม่าเจ้าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลยนึกถึงตะกรุดอันนี้ย่าห้อยคอให้บอกว่ากันอันตรายได้สารพัด
เจ้ามาให้พี่เหรอ
เจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะ เออเนี่ย เจ้ามาส่งพี่ไปทัพเนี่ยขออนุญาตคุณย่าหรือเปล่า
เออ เออ
เห็นเห็นจะเปล่าแล้วเจ้าค่ะ ปลุกบ่าวมาตั้งแต่ดึกปรามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเจ้าค่ะบ่าวก็เลยจนใจ เนี่ยกลัวจะถูกเคี่ยนหลังลายจะแย่อยู่แล้วเจ้าค่ะ
ย่าไม่เคยเคี่ยนใครสักหน่อย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เออนี่รู้มะ ว่าหลวงเสนาพี่ชายเจ้าเนี่ยก็ไปทัพเดียวกับพี่
ดาวเรืองรู้แล้วล่ะเจ้าค่ะ กลัวสงครามไหมเจ้าคะ
สงครามเป็นยังไงยังไม่เคยรู้เลยดาวเรือง แต่ทหารทุกคนรู้ว่า นี่เป็นหน้าที่ ต้องป้องกันบ้านเมือง ถึงตัวตายแต่แผ่นดินยังอยู่ ทั้งพี่แล้วก็หลวงเสนาพี่ชายเจ้าเนี่ย ต่างมีเลือดทหารจากบรรพบุรุษเต็มตัว ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่จริงไหม
เจ้าค่ะ
เจ้ากลัวเลยดาวเรือง เจ้าอย่ากลัวไปเลยนี่เจ้าเห็นไหม ทหารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมากมาย ล้วนแต่เข้มแข็ง พี่ไปแล้วจะกลับมาพาเจ้าเที่ยวอีกไงล่ะ
อืมแล้วพม่าจะเข้ามาถึงพระนครไหมเจ้าคะ
ใครจะปล่อยให้พม่ามันประชิดกรุงแล้ว ที่เราไปเนี่ย ไปเพื่อที่จะขับไล่มันให้พ้นจากแผ่นดินนะ อ่า พี่ไปแล้วนะดาวเรือง
เจ้าค่ะ
หายไปไหนกันมา ทั้งนายท ทั้งบ่าวอะ ฮะ ทำให้ตกอกตกใจกันไปทั้งบ้านเลย ใครเป็นต้นคิด นางเยือนหรือว่าดาวเรือง ตอบมาให้ดีนะ ไม่อย่างนั้นเป็นโดนแน่เชียว มีอย่างที่ไหนอะหายหัวก็ไปตั้งแต่ก่อนฟ้าสางนั่นแหละ
ดาวเรืองเจ้าค่ะ ดาวเรืองชวนพี่เยือนเจ้าค่ะ
ไปไหนกันมาตั้งแต่มืด ตอบให้ดีๆนะ ไม่อย่างนั้นเป็นโดนเฆี่ยนแน่ๆเลย เราน่ะไม่ใช่เด็กใช่เล็กแล้วมีอย่างที่ไหนเป็นผู้หญิงอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้เหรอ
ก็วันนี้เป็นวันเคลื่อนทัพนี่เจ้าค่ะ ดาวเรืองไปส่งพี่ไกล เอาตะกรุดไปให้ป้องกันตัวเจ้าค่ะ
ก็ ก็ย่าจะไปว่าอะไรแล้ว ถ้าจะเอาตะกรุดไปให้ขุนไกลเข้าไปทับ แต่ที่ต้องเอาผิดเนี่ยเพราะว่าเจ้าออกไปโดยไม่ได้บอกกล่าว เจ้ายังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ยังอยู่ในความปกครองของผู้ใหญ่น่ะ ฮะ แล้วออกไปทำไมถึงไม่ขอก่อน ก็มาทำไมเมื่อตอนหัวค่ำถึงไม่บอกย่าล่ะ อ่า แล้วอยู่ๆเนี่ยออกไปลำพังผู้หญิงมืดๆอย่างนี้เนี่ย มันงามหน้านักเหรอ นางเยือนก็เหมือนกัน ตัวดีนักละแก เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ยอมแพ้ดาวเรืองอยู่วันยังค่ำนี่ถ้าเด็กใช้ให้เองไปโดดน้ำนี่เองจะโดดไหม
เจ้าค่ะ
เจ้าข้าอะไร โดดหรือไม่โดด
เออ เห็นเห็นจะไม่แล้วเจ้าค่ะ เพราะว่าบ่าวว่ายน้ำไม่เป็นเจ้าค่ะ
ชึ เอ็งน่ะมันดีแต่ใจอ่อน รักจนทูลหัวทูลเกล้าไม่ว่าดาวเรืองจะบัญชาอะไรเอ็งยอมไปซะหมดทั้งนั้นเลย
เจ้าค่ะ
เจ้าข้าเหรอ
เออ ไม่เจ้าค่ะ
อืม
บ่าวเห็นจะยอมผิดคราวนี้คราวเดียวนะเจ้าค่ะคราวหน้าถ้าเผื่อว่าบ่าวเห็นอะไรผิดแล้วบ่าวไม่ห้ามบ่าวยอมให้ท่านเอาหวายลงหลังจริงๆเจ้าค่ะ
ข้าไม่เคยเคี่ยนบ่าวไพร่ในบ้าน
บ่าวทราบเจ้าค่ะ ทีนี้บ่าวจะไม่ให้ผิดอีกแล้วเจ้าค่ะ
รับปากแล้วนะ จำไว้ให้ดีนะ อ่ะไปกินข้าวกินปลาซะไป
เจ้าค่ะ
ดาวเรือง วันนี้ไม่ให้ลงไปเล่นที่ไหนเด็ดขาด เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยมาหัดเขียนหนังสือกับย่าแล้วก็หัดเย็บที่นอนต่อไปด้วย ห้ามลงไปเล่นข้างล่างนะอยู่บนเรือนทั้งวันเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
บ่นอะไรเจ้าคะ
ฉันขอพรพระในใจอ่ะ
เอ๊ะแล้วแล้วพรอะไรล่ะเจ้าคะ
ก็ขอพรให้พี่เดือนพี่ไกลเจ้าคุณพิริยะ แล้วก็พี่หลวงเทพและทุกๆคนปลอดภัยอ่ะ
จะรีบไปไหนเจ้าคะกินข้าวยังไม่อิ่มเลย
ดาวเรือง
กินข้าวหรือยังล่ะลูก
กินแล้วเจ้าค่ะย่า
กินเสร็จแล้ว มาหัดเขียนหนังสือกับย่า ไปสิ ไปหยิบกระดานดำมา
ย่าร้องไห้
อุ๊ย เป็นไงบ้างเจ้าคะ ไหนๆให้บ่าวดูสิเจ้าคะ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
เอ๊ะคุณลำดวนเป็นไรเจ้าคะเนี่ยวันนี้ เขียนตำตั้งหลายหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเอาสำลีพันให้นะเจ้าคะ
พี่ลำดวนใจลอยหรือเปล่าจ๊ะ
อะไรเจ้าคะ อ่าเจ้าค่ะเดี๋ยว
ใช่จ้ะ อืม นานเต็มทีแล้วนะ พวกไปศึกไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างป่านนี้
พี่ลำดวนเป็นห่วงพี่ดวงเทพเหรอจ๊ะ
จ้ะ เออ พี่ว่าพี่จะเข้าไปเยี่ยมแม่เยื้อนที่ตำหนักพระสนมเอกเนี่ยดีไหมจ๊ะเผื่อว่าจะได้ข่าวคราวอะไรจากพวกไปทัพบ้างอะ
จ้าดีจ้ะ
แล้วดาวเรืองจะไปกับพี่ด้วยไหมล่ะจ๊ะ
ไปสิจ๊ะไปกันเดี๋ยวนี้เลยย่าคงไม่ว่าหรอกจ้ะงานที่เหลือเนี่ยก็ให้พวกบ่าวไพร่ทำต่อก็ได้
เออถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยว ดาวเรืองเตรียมตัวก็แล้วกันพี่จะลงไปบอกคุณย่าก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
ดีใจใช่ไหมเจ้าคะเนี่ยยิ้มแป้นเชียว
ก็แน่ละสิ แต่เอาชนะ ขากลับอ่ะฉันจะแวะแถวสะพานประตูจีนซื้อขนมเปียมากำนันให้ครบคนทีเดียว แต่มีข้อแม้นะ
นั่นไง
พี่เยือนมองฉันทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมหรอกเจ้าค่ะ ก็ลองเนี่ยเจ้าค่ะฟังว่าขนมเปียอันหนึ่งเนี่ย จะแลกกับอะไรบ้าง
ไม่มากมายหรอก จะบอกให้นะ ขนมเปียอันหนึ่งกับงานเย็บของฉันที่ย่ากะไว้ให้ล่ะ ถ้ากลับมานะ งานมันเสร็จเรียบร้อยนะก็จะให้ขนมเปียอันหนึ่งและแถมขนมกงอีกด้วยตกลงไหม
ตกลงเจ้าค่ะบอกจะทำแทนให้
เร็วเถอะพี่เยื้องเปลี่ยนผ้านุ่งกับเสื้อฉันทีเร็วเร็วสิ
อะไรเจ้าค่ะ แบบแบบเจ้าค่ะ
เร็ว
ฝากไว้ด้วยนะ
เร็วเร็วเร็ว อืมตำหนักพระสนมเอกนี่เป็นใครกันจ๊ะ
แหม เจ้านี่ช่างซักจริงๆนะ เวลาไปเที่ยวกับพวกขุนไกลเขาเนี่ย ไม่ถามเขาจนเขาตอบไม่ทันเหรอจ๊ะ
คุณพี่ไกลเขาไม่ต้องรอให้ถามนี่เจ้าคะ
อ๋อ หมายความว่าเขาช่างเล่าอย่างนั้นสิจ๊ะ
จ้ะ อืมพี่ลำดวนจะสืบเรื่องทัพพระราชรองเมืองที่พี่หลวงเทพไปด้วยเท่านั้นเหรอจ๊ะ และทัพเจ้าคุณรัตนาธิเบศรเลยจ๊ะจะรู้ไหม
อืม เจ้าสนใจใครในทัพนั้นเหรอจ๊ะ หรือว่าเพื่อนเที่ยวตัวโค้งที่ชื่อพ่อไก่
จ้ะดาวเรืองห่วงพี่เดือนด้วย
ใช่แต่เราหรอกนะที่ห่วงอะ ทหารคนอื่น พวกที่อยู่ข้างหลังเขาก็ห่วงกันทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าทหารพวกที่ออกรบอะ เขาไม่สามารถที่จะมาวุ่นวายเหมือนกับพวกเราได้หรอกนะดาวเรือง
ทำไมพี่รู้ล่ะจ๊ะ
ก็เพราะว่าพี่เป็นเมียทหารสิจ๊ะ พี่ถึงได้รู้ดีว่า คนที่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขามีเวลาที่จะคิดมาก แต่ส่วนคนที่ออกรบ เขาไม่มีโอกาสที่จะมาคิดมากมายอย่างนี้หรอก เขาจะต้องเหน็ดเหนื่อย บุกป่าฝ่าดง ต้องต่อสู้กับพวกข้าศึก เขาไม่มีเวลาที่จะมาคิดกังวลหรอกดาวเรือง ไป
ไงนางลำดวน หายไปซะนานเชียวนะ ตั้งแต่ออกไปมีลูกมีผัว ที่ตำหนักนี่เลยขาดคนไปตั้งหนึ่ง
แล้วนางนี่น่ะฝีมือมันดีหยอกใครกันล่ะ หืม จริงไหม
แล้ววันนี้มีเรื่องอะไรล่ะยะถึงได้แล่นมาถึงในวังเนี่ย ลูกผัวเขาทิ้งหรือยังไงยะ
ไม่ได้เจ้าค่ะ อีฉันเข้ามาเพื่อที่จะฟัง ข่าวเรื่องการศึกเจ้าค่ะ
โอ้ยเป็นผู้หญิงน่ะนะจะมาสนใจอะไรกับเรื่องการศึกเขา นั่นน่ะมันเรื่องของผู้ชายเขาย่ะแม่คุณ
อย่างแกเนี่ยนะ ควรจะอยู่เรือนทำกับข้าวร้อยดอกไม้ไปเถอะ อีกหน่อยนะเขาก็กลับมาเองหรอก
แต่อีฉันเป็นห่วงนี่เจ้าค่ะ
ห่วงอะไร ฮะ ห่วงผัวเหรอ หรือว่าห่วงทัพกลัวว่าจะแพ้หรือชนะ
ก็ ก็ห่วงทั้งสองอย่างนั่นแหละเจ้าค่ะ
แล้วเรื่องทัพนั่นน่ะมันใช่ของหล่อนเมื่อไหร่กันละยะ ถึงต้องมานั่งเป็นห่วงเป็นวักเป็นเวรน่ะฮะ
นี่ จะมาอยู่ค้างด้วยกันให้สนุกสักหน่อยไหมล่ะ
ไม่หรอกเจ้าค่ะ อีฉันต้องกลับเรือนเจ้าค่ะ
โอ้ยมันไส้จริงเชียว นี่ คืนนี้นะ ที่นี่เขาจะมีมโหรีจ้ะ ทั้งระบำรำฟ้อน หล่อนน่ะเป็นนางรำที่มีชื่อ มันน่าจะอยู่ช่วยกันรำสักหน่อยเป็นไรล่ะ
อ่ะ แล้วนั่นใครอะฮะตัวเล็กนั่นน่ะ
น้องสาวแม่ลำดวนเจ้าค่ะ
อืม น่ารักเนี่ย อีกหน่อยก็คงจะมาอยู่กับข้าเหมือนพี่เจ้าใช่ไหม
เออ นี่แล้วก็พวกดนตรีละครน่ะจะให้เขาแต่งตัวกันกี่โมงกี่ยามกันยะ อ่ะว่าไงล่ะ หืม ว่าไง
รู้ไหมฉันดีใจจริงๆเลยจ้ะที่พี่ลำดวนมาเยี่ยมฉันถึงที่เนี่ย
อ๋อเลยจ้ะ
แม่น่ะเพิ่งกลับไปเหมือนกันนะจ๊ะ แม่มากับเมียคุณพระวิชิตจ้ะ แล้วก็เข้าไปเฝ้าพระสนมเอกด้วย เจ้าจอมเพ็งน่ะท่านให้หาจ้ะ
แล้วเรื่องทัพเลยจ๊ะ ไม่เห็นได้เรื่องเลยไม่เห็นมีใครพูดถึง
เออ เอาเถอะนะดาวเรือง เอาขนมเนี่ยออกไปกินข้างนอกก่อนปะ เดี๋ยวพี่จะคุยกับแม่เยื้อนซะหน่อยนะ
จ้ะ
แล้วอย่าไปไกลล่ะ เดี๋ยวจะกลับแล้วด้วย
จ้ะ
กลับบ้านกันเถอะปะ
ได้เรื่องพี่หลวงเทพถึงไกลกับพี่เดือนไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้ข่าวอะไรเลย แต่ว่ามีเรื่องใหม่
เรื่องอะไรจ๊ะ
ไม่ใช่เรื่องของเด็กก็แล้วกันนะอย่าถามอะไรตอนนี้เลย
นานจะได้กินข้าวรวมกันสักที นี่ถ้าพอเดือนอยู่นั่งตรงนี้อีกคนก็เห็นที่จะครบนะแม่
อืม ดาวเรืองเข้าไปในวัง กลับมาเล่าให้ย่าฟัง แม่ลำดวนมีเรื่องอะไรเหรอ
อืม แม่ขุนทอง เอาเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณย่าฟังอีกแล้วเจ้าคะ อืม
ก็เห็นเล่าให้แจ้วเจ้าแจ้วย่าก็ฟังไม่ถนัด ว่าแม่เยือนเขาปลื้มอกปลื้มใจอะไรกันนักหนาเขาไม่รู้
แหม ช่างสังเกตจริงใช่
ก็ไม่ทราบสิเจ้าคะ เห็นแม่หญิงเยือนยิ้มชื่นทั้งวันเลยเจ้าค่ะ คงจะปลื้มอะไรสักอย่าง
อืม
เออก็คือว่า แม่เยื้อนนะเจ้าค่ะ แม่เยื้อนเขาบอกว่าพระสนมเอก ให้คุณหญิงศรีนวล พา เมียของพระวิชิต ไปหานะคะ แล้วก็ได้ความในๆมาว่า เออจะขอแม่เยื้อนให้กับ หมื่นกับหมื่นทิพย์นะเจ้าค่ะ แต่ดูว่าแม่เยื้อนเนี่ย จะตื่นเต้นมากนะเจ้าค่ะ แต่พอดูมาฟังจาก แม่ดาวเรืองแล้วก็ ดูดูแล้ว ขุนไกลกับหมื่นทิพย์เนี่ยเขาเป็นอริกันนะคะดูมันจะพลิกกลอยู่เจ้าค่ะ
มันก็ไม่พิกลอะไรนี่ลูก ตอนนี้ขุนไกลกับเจ้าคุณพิริยะก็ออกไปทัพไม่มีใครขวางแล้ว คุณหญิงศรีนวลก็คงจะโปรดหมื่นทิพย์ ขุนไกลกับเจ้าคุณพิริยะน่ะมา พูดกับพ่อเสมอว่าถ้าแม่ปริกเข้าหาพระสนมเอกได้ ก็ ขุนไกลก็คงจะต้องเย็บปาก คุณหญิงศรีนวลก็คงจะตกลงละมั้ง นะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็หมื่นทิพย์ก็เป็นที่โปรดของแม่ทัพ นี่ข้อสำคัญมันอยู่ที่ตัวแม่เยือนเท่านั้นแหละว่าจะเห็นชอบด้วยหรือไม่
เออแม่เยื้อน แม่เยื้อนกับคุณหญิงศรีนวลนี่ก็คือกันมั้งคะเพราะว่าตอนที่ ลูกไปเยี่ยม เห็นแม่เยื้อนก็ขนของกำนัน ออกมาอวด ชื่นชมใหญ่เลยค่ะและยังอวดอีกว่า นี่ถ้าหากว่าท่านเจ้าคุณกลับมาจากทัพเนี่ย ก็คงจะปลื้มใจ ที่เห็นเรือนซ่อมแซมใหม่ เอ่อและพวกบางเอียนเนี่ยนะคะ ก็ไม่คิดทั้งค่าไม้ค่าแรงด้วยค่ะ
โอ้ แต่ขุนไกรก็มาพูดขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกับพ่อนะเรื่องหมื่นทิพย์นักหนานะ ว่าไม่พอใจพวกบ้านบางเอียนเลย เจ้าชู้มากลูกหลายเมียแต่จริงเท็จยังไงพ่อก็ไม่รู้
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปูเลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อน